เพิ่งหย่ากันได้ไม่ถึงเดือน แต่แม่สามีกลับจัดงานเลี้ยงหรูต้อนรับสะใภ้คนใหม่ในบ้านหลังเดิมที่ฉันเคยอยู่ ไม่มีใครรู้เลยว่า ในคืนนั้นฉันแอบทำบางอย่างที่ทำให้ทุกคนในงานถึงกับหน้าชา เพิ่งหย่ากันไม่ทันไร แม่สามีก็ประกาศจัดงานเลี้ยงใหญ่ในบ้านหลังเดิม บ้านที่ฉันเคยใช้ชีวิตอยู่กับอดีตสามีเกือบ5 ปี แชนเดอเลียร์คริสตัลระยิบระยับเหนือหัว เสียงหัวเราะของแขกก้องไปทั่วห้องโถง ฉันยืนอยู่ตรงมุมประตู ถือซองจดหมายสีขาวในมือ หัวใจเต้นช้าแต่แน่น ทุกฝีก้าวที่ได้ยินจากในบ้าน เหมือนย้ำเตือนว่าฉันไม่มีที่ตรงนั้นอีกแล้ว แม่สามีใส่ชุดผ้าไหมสีทอง เธอหัวเราะเสียงดังพลางจับมือหญิงสาวคนข้างๆ หญิงสาวคนนั้นยิ้มอายๆ เธอคือสะใภ้คนใหม่ที่เพิ่งเข้ามาแทนฉัน โต๊ะอาหารถูกจัดเรียงอย่างหรูหรา แก้วไวน์แวววาวสะท้อนแสงไฟ กลิ่นสเต็กและน้ำหอมราคาแพงลอยคลุ้งในอากาศ ฉันจำได้ดีว่าครั้งหนึ่งฉันเคยเป็นคนเตรียมงานแบบนี้เอง มือของฉันสั่นเล็กน้อย เมื่อเปิดโทรศัพท์ขึ้นมา หน้าจอแสดงรายชื่อบัตรเสริม5 ใบ ชื่อของแม่สามีอดีตสามีและน้องชายเขาอยู่ในนั้นทั้งหมด ฉันหายใจเข้าช้าๆ กดปุ่มยกเลิกทีละใบ เสียงแจ้งเตือนเบาๆดังขึ้นต่อเนื่อง ราวกับเสียงคลิกเล็กๆที่สะท้อนในหัวใจ ฉันมองเข้าไปในห้องอีกครั้ง แม่สามียกแก้วไวน์ขึ้นสูง เธอพูดเสียงดังให้ทุกคนได้ยิน ขอต้อนรับสะใภ้คนใหม่ของบ้านเรา เสียงปรบมือดังลั่น หญิงสาวคนนั้นยิ้มกว้าง แต่ฉันเห็นแววตาเธอไหววูบ ราวกับมีบางอย่างที่เธอเองก็ไม่มั่นใจ ฉันยิ้มบางๆ ไม่ใช่เพราะดีใจหรือเสียใจ แต่เพราะเข้าใจในที่สุด ว่าความเงียบของฉันในคืนนี้ อาจจะดังเกินกว่าที่ใครคิด ฉันยืนอยู่นิ่งๆหน้าประตูบ้าน ลมเย็นจากเครื่องปรับอากาศภายในพัดมาปะทะใบหน้า แต่มันไม่ได้ทำให้ฉันรู้สึกเย็นเลย กลับรู้สึกเหมือนมีบางอย่างแน่นอยู่กลางอก เสียงหัวเราะในบ้านยังดังไม่หยุด แขกบางคนหันมามองฉัน บางคนจำได้ บางคนแค่พยักหน้าเบาๆแล้วหันกลับไปสนุกต่อ ไม่มีใครกล้าเดินมาทัก ไม่มีใครอยากทำให้บรรยากาศเสีย ฉันเดินเข้าไปอีกนิด พรมสีครีมที่เคยเลือกเองยังอยู่ แต่กลิ่นมันเปลี่ยนไป กลิ่นสบู่หอมที่ฉันเคยใช้ในบ้านนี้ไม่เหลืออีกแล้ว ตอนนี้มีแต่กลิ่นของคนใหม่ เสียงเพลงจากลำโพงดังขึ้น เป็นเพลงรักช้าๆที่ฉันเคยเปิดตอนทำอาหารกับเขา ฉันจำได้แม่น เขาเคยหันมายิ้มบอกว่าเพลงนี้ทำให้เขารู้สึกอบอุ่น ตอนนี้เขายิ้มแบบเดิมให้คนอื่น แม่สามีเห็นฉันเข้า เธอชะงักไปเพียงวินาทีเดียว แล้วก็ยิ้มอย่างคนชนะ อ้าวมาได้ยังไงล่ะหนู เธอพูดเสียงเรียบ แต่ในน้ำเสียงนั้นมีความพอใจซ่อนอยู่ ฉันไม่ตอบ เพียงแค่ส่งยิ้มกลับบางๆ สายตาของแขกเริ่มหันมาที่ฉันมากขึ้น เสียงซุบซิบดังเบาๆทั่วห้อง บางคนพูดชื่อฉันบางคนพูดชื่อหญิงสาวคนนั้น อดีตสามีของฉันเดินเข้ามา ในมือเขาถือแก้วไวน์เขาดูสงบเกินไป มาทำไมเขาถามเบาๆ สายตาไม่กล้าสบของฉัน มาทำสิ่งสุดท้ายให้เรียบร้อย ฉันพูดช้าๆ เขาขมวดคิ้ว หมายความว่ายังไง ฉันยื่นโทรศัพท์ให้เขาดู หน้าจอแสดงข้อความบัตรเสริมของคุณถูกยกเลิกแล้ว สีหน้าเขาเปลี่ยนทันที เขาอ้าปากจะพูดอะไรบางอย่าง แต่ฉันชิงพูดก่อน ไม่ต้องขอบคุณหรอกฉันแค่คืนสิ่งที่เป็นของฉัน น้ำเสียงฉันนิ่งจนน่ากลัว แม่สามีมองฉัน เธอพยายามรักษาท่าที แต่ฉันเห็นแววตาเธอสะดุด เธอพูดเสียงแข็งมันไม่เหมาะนะที่เธอจะมาที่นี่ ค่ะแต่ฉันก็มาแล้ว ฉันตอบ แขกเริ่มเงียบลง เสียงเพลงเบาลงราวกับมีใครปิดรีโมท หญิงสาวคนใหม่ยืนอยู่ข้างๆ เธอจับแขนอดีตสามีแน่น เหมือนกลัวว่าฉันจะทำอะไรเกินเลย ฉันหัวเราะในใจ ไม่ใช่เพราะสะใจ แต่เพราะรู้ว่าคนตรงหน้าฉัน ไม่ใช่ศัตรูแต่เป็นเพียงคนที่หลงทางเหมือนกัน เธอไม่รู้ด้วยซ้ำว่ากำลังถูกจัดวางในบทละครของแม่สามี แม่สามีเริ่มเชิดหน้า ชีวิตต้องเดินต่อไปนะหนูเธอพูด แน่นอนค่ะและฉันก็เริ่มเดินแล้วฉันตอบ มือฉันถือซองจดหมายแน่นขึ้น ในนั้นคือเอกสารโอนชื่อบัตรหลักที่ฉันเพิ่งเปลี่ยน ฉันยื่นให้เธอ นี่ค่ะเอกสารสุดท้ายที่ผูกกับบ้านหลังนี้ แม่สามีรับไปแบบไม่เต็มใจ เธอเปิดดูเพียงแวบเดียวแล้วเงียบ ฉันเห็นนิ้วของเธอสั่นเล็กน้อย หญิงสาวคนนั้นมองฉันอย่างสงสัย พี่เคยอยู่ที่นี่เหรอคะเธอถามเสียงเบา ฉันพยักหน้า เคยสิอยู่มา5 ปี เธอเบิกตากว้างเหมือนเพิ่งรู้ความจริงบางอย่าง อดีตสามีหลบตา แม่สามีรีบพูดแทรก เรื่องมันผ่านไปแล้วอย่าพูดถึงเลย แต่ฉันพูดต่อ บางเรื่องมันผ่านไปได้ถ้าใจคนยอมให้ผ่าน ฉันกวาดตามองรอบบ้าน ภาพต่างๆผุดขึ้นมาในหัว วันแรกที่ย้ายเข้ามา วันที่ทำกับข้าวแล้วเขาช่วยล้างจาน วันที่ทะเลาะกันเรื่องเล็กๆแล้วหัวเราะคืนดีกันในคืนเดียวกัน ทุกอย่างกลายเป็นความทรงจำที่จางลง แต่ตอนนี้มันกลับชัดเจนขึ้นทุกวินาที เพราะฉันกำลังจะปล่อยมันไป ไม่ใช่ด้วยความเกลียด แต่ด้วยความเข้าใจ แขกบางคนเริ่มหันไปคุยกันอีกครั้ง บรรยากาศเริ่มผ่อนคลาย แต่ภายในใจฉันกลับนิ่งสนิท เหมือนคลื่นที่สงบหลังพายุ ไม่มีความโกรธเหลือเพียงความว่างเปล่า หญิงสาวคนนั้นเดินเข้ามาใกล้ เธอยื่นมือมาหาฉัน ขอโทษนะคะถ้าฉันทำให้พี่รู้สึกไม่ดี น้ำเสียงของเธอจริงใจ ฉันจับมือเธอเบาๆ ไม่ต้องขอโทษหรอกมันไม่ใช่ความผิดของเธอ เธอนิ่งไป แต่ฉันไม่รู้เลยว่าเขาเพิ่งหย่ากัน ฉันมองหน้าเธอ แล้วรู้ทันทีว่าเธอพูดความจริง แม่สามีทำหน้าตึง อย่ามาทำให้เรื่องใหญ่ เธอพูดเสียงแข็ง แต่ตอนนี้ไม่มีใครฟังเธออีกต่อไป สายตาทุกคู่ในห้องจับจ้องมาที่เธอ เธอเริ่มก้าวถอยหลังเล็กน้อย อดีตสามีพูดขึ้นเบาๆ แม่ครับผมบอกเธอเองว่าเราหย่ากันนานแล้ว แม่สามีหันมามองลูกชายอย่างไม่เชื่อสายตา เธอพูดเสียงสั่นลูกพูดอะไรออกไป แต่เขาไม่ตอบ หญิงสาวคนนั้นปล่อยมือจากเขา เธอถอยไปอีกก้าว น้ำตาเริ่มคลอ บรรยากาศในห้องเปลี่ยนจากเสียงหัวเราะเป็นความเงียบ เงียบจนได้ยินเสียงนาฬิกาเดิน ฉันยืนนิ่ง รู้สึกถึงแรงกดดันรอบตัว แต่ในใจกลับเบาอย่างประหลาด ไม่ต้องพูดไม่ต้องอธิบายอะไรอีก ทุกคนเห็นด้วยตาตัวเองแล้ว ฉันหันหลังจะเดินออก แต่ก่อนก้าวพ้นประตู ฉันหันกลับไปอีกครั้ง ขอให้บ้านหลังนี้มีความสุขนะคะ เสียงฉันเรียบแต่มั่นคง หญิงสาวคนนั้นพยักหน้าช้าๆ อดีตสามีไม่พูดอะไร แม่สามีมองฉันด้วยแววตาที่ฉันอ่านไม่ออก บางอย่างในสายตานั้นเหมือนเสียใจ แต่ก็มีความดื้อรั้นแทรกอยู่ ฉันเดินออกมาสู่สวนหน้าเรือน แสงไฟส่องลอดผ่านต้นไม้ใหญ่ กลิ่นดอกลีลาวดีแต่จมูก เป็นกลิ่นที่ฉันเคยชอบ ตอนนี้มันให้ความรู้สึกเหมือนลมหายใจสุดท้ายของความทรงจำ ฉันเปิดโทรศัพท์อีกครั้ง ดูรายชื่อบัตรเสริมที่ถูกยกเลิกทั้งหมด ตัวหนังสือเสร็จสิ้นปรากฏครบทุกใบ ฉันยิ้มเล็กน้อย ไม่ใช่เพราะชัยชนะแต่เพราะอิสระ เสียงดนตรีจากในบ้านยังดังแผ่วๆ แต่เหมือนอยู่ไกลเหลือเกิน ฉันเดินช้าๆผ่านรั้ว ท้องฟ้ายามค่ำสีน้ำเงินเข้ม ลมพัดเบาๆพาเส้นผมปลิว รถแท็กซี่คันหนึ่งจอดอยู่หน้าบ้าน ฉันเปิดประตูเข้าไป คนขับถามปลายทาง ไปไหนครับ ฉันตอบด้วยน้ำเสียงมั่นคงไปบ้านใหม่ค่ะ รถค่อยๆเคลื่อนออก แสงไฟจากบ้านหลังเดิมค่อยๆเลือนหาย ฉันเอนตัวพิงเบาะ หลับตาฟังเสียงเครื่องยนต์ มันกลายเป็นเสียงที่สงบที่สุดในค่ำคืนนี้ ในความมืดของถนน ฉันรู้สึกถึงอิสระที่แท้จริง ไม่มีความผูกพัน ไม่มีห่วง ไม่มีโซ่ มีเพียงลมหายใจของตัวเอง และเส้นทางใหม่ที่กำลังเริ่มต้น ในใจฉันไม่มีความเกลียดเหลืออยู่ มีเพียงรอยยิ้มบางๆ และคำหนึ่งที่ลอยขึ้นในหัว ขอบคุณ ขอบคุณที่ทำให้ฉันรู้ว่า ความเงียบก็สามารถตอบแทนได้ทุกสิ่ง ขอบคุณที่ทำให้ฉันได้เรียนรู้ว่า บางครั้งการเดินออกมา คือการกลับไปหาตัวเองอย่างแท้จริง รถขับผ่านไฟถนนทีละดวง แสงนั้นสะท้อนในดวงตาฉัน ทุกดวงไฟเหมือนเครื่องหมายของการเริ่มต้นใหม่ ไม่มีอดีตไม่มีความเสียใจ มีเพียงปัจจุบันที่ฉันเลือกเอง ฉันมองออกไปนอกหน้าต่าง เห็นเมืองใหญ่กำลังสว่างขึ้น เสียงหัวเราะจากร้านอาหารริมทางดังมาแผ่วๆ กลิ่นกาแฟลอยเข้ามาจากร้านมุมถนน ฉันรู้สึกเหมือนหัวใจเริ่มกลับมาเต้นอีกครั้ง คืนนี้ฉันไม่ได้เสียอะไรเลย ฉันแค่คืนสิ่งที่ไม่ใช่ของฉัน และเก็บสิ่งเดียวที่เหลืออยู่ ศักดิ์ศรีของตัวเอง พร้อมกับความสงบที่ไม่มีใครพรากไปได้อีกแล้ว ฉันมองไฟถนนที่ทอดยาวไปข้างหน้า ทุกดวงไฟเหมือนเส้นทางของชีวิตที่ยังไม่สิ้นสุด ไม่มีใครรู้ว่าปลายทางจะเป็นอย่างไร แต่สำหรับฉันตอนนี้ การไม่รู้คืออิสรภาพที่สวยงามที่สุด เสียงฝนเริ่มโปรยเบาๆ หยดน้ำกระทบกระจกหน้าต่างรถ ฉันมองผ่านมันเห็นเงาของตัวเองสะท้อนกลับมา ใบหน้าที่ดูนิ่งสงบ แต่ในแววตาแฝงแสงของการเริ่มต้นใหม่ คนขับเปิดเพลงคลอเบาๆ เสียงดนตรีเก่าที่ฉันเคยฟังตอนสมัยเรียน มันพาฉันย้อนกลับไปในวันนั้น วันที่ยังไม่รู้จักคำว่าความผิดหวัง วันที่หัวใจยังไม่เคยแตกสลาย ฉันหัวเราะในใจ ไม่ใช่เพราะเศร้า แต่เพราะตลกกับความจริงของชีวิต บางครั้งเราก็ต้องผ่านพายุ เพื่อจะรู้ว่าตัวเองแข็งแรงแค่ไหน โทรศัพท์ในมือสั่นขึ้น มีข้อความแจ้งเตือนจากธนาคาร การยกเลิกบัตรเสริมสำเร็จทุกใบ ฉันจ้องมองตัวหนังสือนั้นสักพัก แล้วกดปิดหน้าจอโดยไม่ลังเล ฉันพิงศีรษะกับเบาะ เสียงเครื่องยนต์ดังสม่ำเสมอเหมือนจังหวะหัวใจ ลมหายใจเริ่มสบายขึ้น ไม่มีความกังวลไม่มีความกลัว มีเพียงความเงียบที่อบอุ่น เมื่อรถจอดที่สี่แยก ฉันมองเห็นคู่รักคู่หนึ่งข้ามถนนด้วยกัน ชายคนหนึ่งกางร่มให้หญิงสาว พวกเขาหัวเราะกันท่ามกลางฝน ฉันยิ้มให้ภาพนั้นโดยไม่รู้ตัว คุณจะกลับไปเริ่มใหม่ไหมครับ คนขับถาม น้ำเสียงเขาอ่อนโยนเหมือนเข้าใจอะไรบางอย่าง ข้าฉันตอบสั้นๆ เริ่มใหม่แต่ไม่ใช่กับใครคนเดิม เขาพยักหน้าแล้วขับต่อ แสงไฟจากร้านกาแฟส่องลอดเข้ามาในรถ ฉันเห็นป้ายเล็กๆเขียนว่าชีวิตเริ่มได้ทุกเช้า ข้อความเรียบง่ายแต่เหมือนแทงเข้าใจกลางใจฉัน ฉันรู้ทันทีว่าพรุ่งนี้ฉันจะเริ่มต้นที่นั่น ฝนตกหนักขึ้น เสียงฝนดังรัวราวกับเสียงหัวใจที่กำลังเต้นแรง ฉันหลับตาปล่อยให้เสียงนั้นพาฉันลอยไป ความทรงจำทั้งหมดเริ่มจางลงทีละนิด เหมือนละอองฝนที่ไหลลงข้างกระจก ในหัวฉันมีแต่ภาพของบ้านหลังใหม่ ห้องเล็กๆที่ไม่มีใครนอกจากฉัน โต๊ะไม้เก่าที่ตั้งไว้ริมหน้าต่าง กลิ่นกาแฟยามเช้าและเสียงนกจากต้นไม้ข้างบ้าน ภาพนั้นชัดเจนจนเหมือนอยู่ตรงหน้า รถจอดหน้าตึกอพาร์ตเมนต์เก่าๆ ฉันจ่ายค่าโดยสารแล้วยกกระเป๋าออกมา ฝนยังตกไม่หยุด แต่ฉันกลับรู้สึกอยากเดินตากฝน เหมือนจะล้างทุกสิ่งออกจากหัวใจ น้ำเย็นกระทบผิวแต่ในใจกลับอุ่น ทุกย่างก้าวที่เดินเข้าไปในอาคาร เหมือนเดินผ่านประตูบานใหม่ของชีวิต ฉันเงยหน้ามองไฟทางเดิน แต่ละหลอดส่องสว่างในทางของมัน เมื่อเปิดประตูห้องเช่า กลิ่นไม้เก่าๆลอยมาแต่จมูก ไม่มีเฟอร์นิเจอร์หรูไม่มีเสียงหัวเราะจากใคร มีเพียงความเงียบและแสงไฟสีเหลืองนวล แต่นั่นกลับทำให้ฉันรู้สึกปลอดภัย ฉันวางกระเป๋าลงบนพื้น เดินไปเปิดผ้าม่านออก แสงไฟจากถนนลอดเข้ามา ละอองฝนยังคงโปรยลงไม่หยุด แต่ตอนนี้มันดูสวยเหลือเกิน ฉันนั่งลงข้างหน้าต่าง มองดูหยดน้ำไหลบนกระจก ในหัวไม่มีภาพอดีตอีกต่อไป มีเพียงความคิดว่าฉันทำได้ ฉันยิ้มให้ตัวเองในเงาสะท้อน ฉันหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาอีกครั้ง เปิดแอปธนาคารตรวจยอดเงินในบัญชี เงินเก็บที่เหลือไม่มาก แต่พอจะเริ่มชีวิตใหม่ได้ ฉันพิมพ์ข้อความหาเพื่อนสนิท ฉันย้ายออกมาแล้วนะ ไม่ถึงนาทีเธอตอบกลับ ดีแล้วแกสมควรได้เริ่มใหม่สักที ฉันหัวเราะเบาๆ คำง่ายๆแต่มีพลังมากที่สุดในคืนนี้ ฉันเปิดโน้ตบุ๊กเก่า หน้าจอเริ่มสว่างขึ้น โฟลเดอร์แผนชีวิตใหม่ที่เคยวางไว้นานเปิดขึ้นมา ภายในมีไฟล์เล็กๆชื่อว่าคาเฟ่ของฉัน ฉันกดเข้าไปโดยไม่ลังเล ภาพร่างร้านกาแฟที่เคยวาดเล่นๆปรากฏบนหน้าจอ ฉันมองมันอย่างตั้งใจ กลิ่นกาแฟร้อนในความคิดกลับมาอีกครั้ง ฉันรู้ว่านี่แหละคือสิ่งที่อยากทำจริงๆ สิ่งที่ไม่มีใครมาควบคุมได้อีกแล้ว ฉันเริ่มพิมพ์แผนใหม่ เปิดร้านเล็กๆที่มีกลิ่นอบอุ่น ขายกาแฟและขนมที่ทำด้วยใจ ให้คนที่หลงทางได้หยุดพักและหายใจ ทุกตัวอักษรคือการประกาศอิสรภาพของฉันเอง เสียงแจ้งเตือนจากโทรศัพท์ดังขึ้นอีกครั้ง เป็นข้อความจากหมายเลขที่ฉันคุ้นตา เราคุยกันได้ไหม ฉันมองมันอยู่นาน ก่อนจะกดลบโดยไม่ลังเล ไม่มีความโกรธเหลือเพียงความสงบ ไม่มีความต้องการจะอธิบายอะไรอีก เพราะบางครั้งการไม่ตอบ ก็คือคำตอบที่ชัดเจนที่สุด ฉันปิดโน้ตบุ๊กหยิบผ้าห่มขึ้นมาคลุมตัว เสียงฝนยังตกอยู่ข้างนอก ฉันมองเพดานที่สะท้อนแสงไฟอ่อนๆ แล้วคิดกับตัวเองเบาๆ ทุกอย่างเพิ่งเริ่มต้นเท่านั้น ในใจฉันไม่มีภาพอดีตหลงเหลืออีก มีเพียงอนาคตที่กำลังรออยู่ และเช้าวันใหม่ที่ฉันจะตื่นมาพร้อมความสุขที่สร้างเอง ไม่ต้องพึ่งใคร ไม่ต้องให้ใครมาบอกว่าฉันมีค่า ฉันหลับตาช้าๆ ฟังเสียงฝนเป็นเพลงกล่อม มันไหลผ่านหัวใจเหมือนน้ำใสที่ชะล้างความปวดร้าว ทุกสิ่งที่เคยเจ็บกลายเป็นเพียงความทรงจำ แต่ความทรงจำนั้นไม่ทำร้ายฉันอีกต่อไป แสงฟ้าผ่าผ่านหน้าต่างวาบหนึ่ง ฉันเปิดตาเห็นเงาตัวเองสะท้อนบนกระจก ในเงานั้นมีหญิงสาวที่ยืนหยัด ไม่ใช่คนเดิมที่เคยร้องให้ขอให้ใครกลับมา แต่คือคนที่ยิ้มได้เพราะเดินออกมาเอง เสียงฝนค่อยๆเบาลง ฉันได้ยินเสียงนาฬิกาตีบอกเวลาเที่ยงคืน เป็นเวลาที่ทุกอย่างเงียบที่สุด แต่ในความเงียบนั้นฉันกลับได้ยินเสียงหัวใจตัวเองชัดเจน เสียงนั้นบอกว่าเธอทำถูกแล้ว ฉันยิ้มกว้างเป็นครั้งแรกในรอบหลายเดือน รอยยิ้มที่ไม่ได้เกิดจากการเสแสร้ง แต่เกิดจากความภาคภูมิใจในตัวเอง ที่กล้าเลือกทางเดินใหม่ แม้มันจะเริ่มจากศูนย์ก็ตาม ในคืนที่ฝนตกไม่หยุด ฉันรู้แล้วว่าไม่มีสิ่งใดต้องเสียใจอีก เพราะสิ่งเดียวที่ได้กลับมาคือตัวฉัน และนั่นมากพอสำหรับการเริ่มต้นครั้งนี้ เช้าวันต่อมา แสงแดดอ่อนๆสาดเข้ามาทางหน้าต่าง กลิ่นกาแฟจากร้านข้างล่างลอยขึ้นมาแต่จมูก ฉันลุกขึ้นหายใจลึกๆ พร้อมจะเริ่มต้นชีวิตในแบบของตัวเองจริงๆ ฉันยิ้มให้แสงเช้านั้น รู้สึกถึงอิสรภาพเต็มหัวใจ ไม่มีแม่สามีไม่มีอดีต มีเพียงผู้หญิงคนหนึ่งที่กลับมารักตัวเอง และโลกใบใหม่ที่รอให้เธอได้ใช้ชีวิตอย่างสง่างาม ฉันเดินไปที่หน้าต่าง แสงแดดยามเช้าส่องผ่านม่านบางสีขาว ละอองฝนเมื่อคืนเกาะอยู่บนกระจก มันสะท้อนแสงเหมือนเพชรเม็ดเล็กๆ ฉันมองมันอย่างสงบเหมือนมองอนาคตของตัวเอง เสียงรถจากถนนด้านล่างเริ่มดังขึ้น เมืองกำลังตื่น เสียงผู้คนเดินทางไปทำงาน เสียงแม่ค้าเรียกลูกค้า เสียงชีวิตที่หมุนต่อโดยไม่รอใคร ฉันหันกลับมาในห้อง ห้องเล็กๆที่ว่างเปล่า แต่เต็มไปด้วยความเป็นอิสระ ไม่มีของหรูไม่มีเครื่องประดับราคาแพง แต่ทุกอย่างเป็นของฉัน ฉันต้มน้ำในกาต้มน้ำไฟฟ้าเก่า เสียงเดือดดังขึ้นเบาๆ กลิ่นกาแฟคั่วหอมลอยเต็มห้อง ฉันเทน้ำร้อนลงแก้วที่มีรอยร้าวนิดๆ ไอน้ำลอยขึ้นมาเหมือนลมหายใจใหม่ ฉันนั่งที่โต๊ะเล็กข้างหน้าต่าง วางสมุดจดไว้ตรงหน้า เปิดหน้าว่างเปล่า แล้วเขียนบรรทัดแรกด้วยมือที่มั่นคง ชีวิตใหม่เริ่มที่นี่ ฉันเขียนต่อ เขียนถึงความฝันเก่าๆที่เคยทิ้งไว้ ร้านกาแฟเล็กๆของฉัน ฉันวางหนังสือเก่า และมุมเงียบๆสำหรับคนที่อยากพักจากโลก ฉันเขียนแผนการเล็กๆสำหรับสัปดาห์หน้า หางานพาร์ทไทม์ชั่วคราว หาห้องเช่าราคาถูกกว่านี้ เริ่มเก็บอุปกรณ์ทำกาแฟทีละชิ้น ทุกข้อเหมือนก้าวแรกของเส้นทางใหม่ ฉันหยิบโทรศัพท์ขึ้นมา เข้าแอปหางาน เลื่อนดูรายชื่อร้านกาแฟที่เปิดรับพนักงาน มีร้านหนึ่งอยู่ไม่ไกล ชื่อมิตรภาพคาเฟ่ ฉันโทรไปเบอร์ที่ให้ไว้ เสียงปลายสายเป็นหญิงวัยกลางคน น้ำเสียงอบอุ่น พรุ่งนี้ว่างไหมจะมาลองคุยกันได้เลย ฉันยิ้มได้ค่ะพรุ่งนี้เจอกันนะคะ หัวใจเต้นแรงแต่เป็นความตื่นเต้นที่ดี ฉันมองแก้วกาแฟในมือ รสขมเข้มแต่มีกลิ่นหอมอบอุ่น มันเหมือนชีวิตของฉันในตอนนี้ อาจจะขมในตอนแรก แต่เต็มไปด้วยความหมาย เสียงโทรศัพท์ดังขึ้นอีกครั้ง ข้อความจากเพื่อนสนิท แกโอเคไหม ฉันพิมพ์ตอบโอเคกว่าที่คิด แล้วแนบรูปกาแฟแก้วนั้นไปด้วย เธอตอบกลับดีใจที่เห็นแกยิ้มอีกครั้ง ฉันยิ้มจริงๆ เพราะครั้งนี้ไม่ต้องเสแสร้ง ทุกอย่างที่เกิดขึ้นกำลังนำฉันไปในทางที่ถูกต้อง แม้มันจะเริ่มจากความเจ็บก็ตาม ฉันเปลี่ยนเสื้อผ้า หยิบกระเป๋าใบเล็ก ตั้งใจจะเดินไปตลาดใกล้ๆ อากาศหลังฝนตกสดชื่น พื้นยังเปียกแต่ท้องฟ้าเริ่มใส กลิ่นดินชื้นลอยเข้าจมูก แสงแดดส่องผ่านหยดน้ำบนใบไม้ ทุกอย่างดูสดใหม่ ราวกับโลกทั้งใบกำลังเริ่มต้นพร้อมฉัน ฉันเดินช้าๆไม่รีบไม่กังวล ที่ตลาดผู้คนยิ้มทักทายกัน แม่ค้าผักจำฉันได้หลังจากมาซื้อไม่กี่ครั้ง วันนี้ดูสดใสจังลูก ฉันหัวเราะเพราะฉันเพิ่งเริ่มต้นใหม่นะคะ เธอยิ้มกลับนั้นขอให้เจอแต่สิ่งดีๆนะ ฉันเลือกผักผลไม้แล้วแวะซื้อขนมปัง ในหัวคิดถึงเมนูที่จะลองทำในร้านของตัวเอง กาแฟดำกับขนมปังอบเนย ฟังดูเรียบง่ายแต่เต็มไปด้วยอบอุ่น ฉันรู้สึกถึงความสุขเล็กๆก่อตัวในใจ เมื่อกลับถึงห้อง ฉันวางของไว้แล้วเปิดโน้ตบุ๊กอีกครั้ง เริ่มเขียนบันทึกประจำวัน เขียนทุกความรู้สึกที่เกิดขึ้น ทุกเสียงหัวเราะทุกแรงบันดาลใจ ระหว่างเขียนฉันได้ยินเสียงโทรศัพท์ดัง เบอร์ที่ขึ้นมาคือของอดีตสามี ฉันนิ่งไปครู่หนึ่ง เสียงในหัวบอกว่าอย่าเปิด แต่หัวใจฉันนิ่งพอที่จะกดรับ ฮัลโหล เสียงเขาเงียบไปสักพัก ฉันแค่อยากรู้ว่าเธอสบายดีไหม ฉันตอบเรียบๆสบายดีค่ะมากกว่าที่เคย อีกฝั่งเงียบเหมือนคำตอบนั้นหนักเกินไป เธอโกรธฉันไหม เขาถามเบาๆ ฉันยิ้มแม้เขาจะมองไม่เห็น ไม่ค่ะฉันไม่โกรธ เพราะทุกอย่างที่เกิดขึ้นทำให้ฉันรู้ว่าฉันต้องการอะไร เสียงฉันมั่นคงกว่าเดิมมาก ขอโทษนะเขาพูดในที่สุด ขอบคุณค่ะฉันตอบ ขอบคุณที่สอนให้ฉันรักตัวเองมากขึ้น หลังจากนั้นฉันกดวางสาย ไม่มีน้ำตาไม่มีความเสียใจเหลือเพียงความสงบ ฉันกลับไปนั่งที่โต๊ะ มองแสงแดดที่ส่องผ่านกระจก ในหัวมีแต่คำว่าอิสระ คำที่เคยฟังผ่านหูแต่ไม่เคยเข้าใจ ตอนนี้ฉันเข้าใจมันลึกซึ้งที่สุดในชีวิต เย็นวันนั้นฉันเดินออกไปข้างนอก อากาศเริ่มเย็นลมพัดเบาๆ ฉันเดินไปที่สวนสาธารณะใกล้ห้อง เด็กๆวิ่งเล่นเสียงหัวเราะดังทั่วบริเวณ ฉันนั่งลงบนม้านั่งใต้ต้นไม้ใหญ่ มีหญิงชรานั่งข้างๆ เธอมองฉันแล้วยิ้ม ดูเหมือนลูกเพิ่งผ่านเรื่องหนักมา ฉันหัวเราะค่ะแต่ตอนนี้เบาแล้ว เธอพยักหน้าดีแล้วจ้าบางครั้งการเสียอะไรไปก็เพื่อให้เจอสิ่งที่ดีกว่า ฉันฟังแล้วรู้สึกเหมือนหัวใจถูกโอบ เธอพูดต่ออย่ากลัวการเริ่มต้นใหม่เลยมันคือของขวัญจากชีวิต ฉันพยักหน้าค่ะฉันเริ่มเข้าใจแล้ว เธอลุกขึ้นยิ้มนั้นเก็บรอยยิ้มไว้นะลูกมันสวยมาก แล้วเธอก็เดินจากไปอย่างช้าๆ ฉันนั่งอยู่ตรงนั้นอีกนาน มองท้องฟ้าที่เริ่มเปลี่ยนสี จากฟ้าใสกลายเป็นสีทองของยามเย็น แสงอาทิตย์สุดท้ายของวันตกกระทบผิวน้ำในบ่อ มันส่องประกายเหมือนคำสัญญาใหม่ในใจ ฉันลุกขึ้นเดินกลับห้องด้วยหัวใจที่เบากว่าเดิม เมื่อเปิดประตูเข้าไป กลิ่นกาแฟยามเช้ายังอวนอยู่ในอากาศ ฉันรู้ทันทีว่าพรุ่งนี้ ฉันจะตื่นขึ้นพร้อมรอยยิ้ม คืนนี้ฉันนอนหลับโดยไม่ฝันถึงอดีตอีก มีเพียงภาพของร้านกาแฟเล็กๆในหัว เสียงหัวเราะของลูกค้า กลิ่นขนมปังอบใหม่ และหญิงสาวคนหนึ่งที่ยืนอยู่หลังเคาน์เตอร์ด้วยความภาคภูมิใจ เธอไม่ใช่ใครที่ไหน เธอคือฉันคนใหม่ ที่ไม่ได้หนีจากอดีต แต่เลือกจะก้าวข้ามมันอย่างสง่างาม ฉันรู้แล้วว่าชีวิตหลังการหย่าไม่ใช่จุดจบ แต่มันคือจุดเริ่มต้นของอิสระ วันที่ฉันเลือกตัวเอง วันที่ฉันเลิกรอให้ใครมาเติมเต็ม และเริ่มเติมเต็มหัวใจตัวเองอีกครั้ง เช้าวันถัดมา ฉันใส่เสื้อเชิ้ตสีขาวตัวเรียบ มัดผมเรียบร้อยยิ้มหน้ากระจก พร้อมเดินไปสัมภาษณ์งานที่ร้านกาแฟ หัวใจเต้นแรงด้วยความตื่นเต้น แสงแดดยามเช้าส่องบนถนน เสียงนกร้องเบาๆจากต้นไม้ริมทาง ฉันเดินช้าๆสูดอากาศเต็มปอด รู้สึกถึงชีวิตที่กลับมาอีกครั้ง และครั้งนี้ฉันจะใช้มันให้คุ้มค่าที่สุด เช้าวันนั้นท้องฟ้าใสจนแทบไร้เมฆ แสงแดดอบอุ่นส่องลอดผ่านกระจกหน้าร้าน ป้ายไม้เล็กๆที่ฉันเพิ่งแขวนเมื่อวานเขียนว่า เริ่มต้นใหม่คาเฟ่ กลิ่นกาแฟคั่วหอมฟุ้งไปทั่วห้อง เสียงเครื่องบดกาแฟดังเบาๆเป็นจังหวะที่คุ้นเคย ลูกค้ากลุ่มแรกของวันเดินเข้ามา หญิงสาวสองคนยิ้มให้ฉันก่อนสั่งลาเต้ร้อน ฉันรับออเดอร์ด้วยมือที่มั่นคง หัวใจเต้นช้าแต่แน่นด้วยความสุข ขณะเทนมลงแก้ว ฉันเห็นภาพสะท้อนของตัวเองในกระจก ผู้หญิงในนั้นไม่ได้ดูเศร้าอีกแล้ว ไม่มีร่องรอยของความเสียใจ มีเพียงแววตาที่เต็มไปด้วยชีวิต เสียงประตูดังกริ๊ง แม่ค้าผลไม้จากตลาดเดินเข้ามา เห็นร้านใหม่ของหนูเปิดเลยแวะมาดู ฉันยิ้มขอบคุณค่ะลองกาแฟไหมคะ เธอหัวเราะแน่นอนวันนี้ฉันเป็นลูกค้าคนแรกเลยใช่ไหม ฉันพยักหน้าแล้วส่งแก้วกาแฟให้เธอ กลิ่นหอมลอยฟุ้งเธอจิบเบาๆก่อนยิ้ม อร่อยมากลูกทำด้วยใจสินะ ค่ะทุกแก้วทำด้วยใจจริงๆ คำพูดนั้นทำให้ฉันรู้ว่าฉันมาถึงจุดที่อยากอยู่ เสียงหัวเราะของลูกค้าดังเบาๆ เสียงช้อนกระทบแก้วกาแฟจังหวะนุ่มนวล ทุกเสียงกลายเป็นดนตรีของเช้าวันใหม่ ไม่มีความเร่งรีบไม่มีความกดดัน มีเพียงความสงบที่ฉันสร้างขึ้นเอง ฉันเดินไปเปิดหน้าต่างร้าน สายลมเย็นพัดเข้ามาแตะผิว ผ้าม่านสีขาวพลิ้วเบาๆ แสงแดดสะท้อนบนโต๊ะไม้จนเกิดเงาทองอ่อนๆ มันสวยเรียบง่ายเหมือนชีวิตใหม่ของฉัน ฉันหยิบสมุดบันทึกที่วางอยู่บนเคาน์เตอร์ เปิดหน้าแรกที่เคยเขียนไว้ คำว่าชีวิตใหม่เริ่มที่นี่ยังคงอยู่ แต่วันนี้ฉันเติมประโยคต่อท้าย และฉันไม่ต้องการหวนกลับไปอีกแล้ว ฉันปิดสมุดด้วยรอยยิ้ม เสียงโทรศัพท์ดังขึ้นเป็นข้อความจากเพื่อนสนิท ร้านเปิดแล้วเหรอแกทำได้จริงๆด้วย ฉันพิมพ์ตอบใช่สิแค่เชื่อในตัวเองก็พอแล้ว เสียงหัวเราะจากมุมห้องทำให้ฉันหันไป หญิงสาวคนหนึ่งนั่งเขียนหนังสืออยู่คนเดียว เธอยกแก้วกาแฟขึ้นมามองฉันแล้วยิ้ม รอยยิ้มนั้นเหมือนฉันในวันเก่า วันที่ต้องการแค่ที่พักใจจากโลกใบนี้ ฉันเดินเข้าไปถามเบาๆ กาแฟโอเคไหมคะ เธอเงยหน้าขึ้นยิ้มตอบ อร่อยค่ะอุ่นมากเลย ฉันพยักหน้าดีแล้วค่ะที่นี่ตั้งใจให้เป็นแบบนั้น ที่ที่อบอุ่น เมื่อเธอก้มกลับไปเขียนต่อ ฉันรู้ทันทีว่าฉันได้สร้างสิ่งที่มีค่า ไม่ใช่แค่ร้านกาแฟ แต่เป็นที่ที่คนจะได้เริ่มต้นใหม่เหมือนที่ฉันเคยทำ แดดยามสายส่องผ่านกระจกอีกครั้ง ฉันยืนอยู่หลังเคาน์เตอร์มองผู้คนที่เดินผ่านหน้าร้าน ทุกคนมีเรื่องราวของตัวเอง บางคนอาจกำลังเริ่มต้นใหม่เหมือนฉัน บางคนอาจยังติดอยู่กับอดีต แต่ไม่ว่าพวกเขาจะเป็นแบบไหน ฉันอยากให้ที่นี่เป็นที่ที่พวกเขาหายใจได้เต็มปอดอีกครั้ง ฉันยกแก้วกาแฟของตัวเองขึ้น ไอร้อนลอยขึ้นแต่ปลายจมูก ฉันหลับตาสูดกลิ่นหอมลึกๆ แล้วพูดกับตัวเองเบาๆ ชีวิตไม่ได้จบตอนที่ใครจากไป มันเพิ่งเริ่มตอนที่เราเลือกจะกลับมาหาตัวเอง เสียงลมพัดอ่อนๆผ่านหน้าร้าน แสงแดดอบอุ่นส่องทั่วทั้งห้อง ฉันยิ้มกว้าง รอยยิ้มที่แท้จริง รอยยิ้มของผู้หญิงที่ไม่ต้องรอใครมารักอีกต่อไป เพราะในที่สุด ฉันก็ได้กลับมารักตัวเองแล้ว